แพ้คะแนนแต่ไม่แพ้ใจ Bighit Japan เตรียมเดบิวต์หนุ่มๆ ห้า สมาชิกที่ตกรอบจากรายการ I-Land ใครปลื้มคนไหนบ้างไปดูกันค่ะ
ใครเป็น stan ค่าย Big Hit Entertainment อยู่แล้วนะคะ ก็คงจะพอได้รู้นะคะ เพราะว่ามีข่าวดีต้อนรับต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ น่าจะเป็นความแปลกใหม่ของวงการเพลงแล้วก็แฟนเพลงด้วยนะคะ เพราะเขาเตรียมเดบิวต์นะคะไอดอลบอยกรุ๊ปวงใหม่เรียกว่าแค่เปิดตัวมา ห้า คนนี้ก็ตกใจสาวๆไปแล้วค่ะ เพราะว่าคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเป็นผู้เข้าแข่งขันหนุ่มสุดหล่อนะคะ I-Land นั่นเอง ซึ่งเป็นรายการในดวงใจของใครหลายๆคนก็เรียกว่าปั้นนะคะ ศิลปินไอดอลขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ อันนี้เป็นสังกัด Big Hit Japan นะคะ
ความน่าสนใจของกรุ๊ปนี้นะคะ อยู่ที่สมาชิกเนี่ยมีความหลากหลายเหมือนกันค่ะ มีทั้งญี่ปุ่นเกาหลีแล้วก็ไต้หวันด้วยแหละจ้ะ ว่าแต่คนไหนสัญชาติอะไรมีใครจำได้บ้างคะ
เริ่มที่หนุ่มเคค่ะ เกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะคะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบหกจุดห้า เซนค่ะ แล้วก็เป็นคนญี่ปุ่นนะคะ โอ้โห มีหน้าหน้าตาเก๋มากๆเลย แล้วก็ต้องบอกว่าเขาได้รับการฝึกมาเป็นเวลา สอง ปีกับอีก แปด เดือนค่ะ เป็นผู้เข้าแข่งขันรายการ I-Land เนี่ยนะคะ กีฬาที่ชอบที่สุดก็คือการวิ่งค่ะ ส่วนของกินที่ชอบที่สุดกินไม่รู้เบื่อเลยก็คือต๊อกโบกีนะคะ แหมเป็นหนุ่มญี่ปุ่นที่กินอาหารเกาหลีเก่งจริงๆเลยค่ะ
เพิ่มให้นิดนึงนะคะ เพราะว่าหนุ่มเคคนนี้เก่งกีฬามากๆ เขาเป็นนักวิ่งมาราธอนเลยล่ะค่ะ วิ่งขนาดได้ทุนเรียนเลยนะคะ แต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาแอบมีใจให้เรื่องของการเต้นค่ะ
คนนี้ก็สะดุดตาจริงๆค่ะ หนุ่มนิโคลัสนะคะ หนุ่มคนนี้ดูเฉียวๆหน่อยนะคะ เป็นอาตีเพราะว่าเป็นชาวไต้หวันด้วยค่ะ เขาเกิดวันที่ เก้า กรกฎาคม ปี สองพันสอง ค่ะ สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ได้รับการฝึกฝนมาทั้งหมด แปด เดือนด้วยกันค่ะ แล้วก็เป็นผู้เข้าแข่งขันใน I-Land เหมือนกันนะคะ ชอบแนวเพลง อาร์ แอนด์ บี นะคะ แล้วก็ชอบกินนมเป็นพิเศษเลย มีหน้าสูงเลยทีเดียวนะคะ
มาต่อที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อนะคะ ยองมินนั่นเองค่ะ เกิด ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันสี่ นะคะ เขาสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม เซนเลยทีเดียว คนนี้ก็เป็นหนุ่มเกาหลีค่ะ ส่วนระยะเวลาในการฝึกนะคะ อยู่ที่ หนึ่ง ปีกับอีก สี่ เดือนค่ะ ก็มีคำถามน่ารักน่ารักนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเขาเลือกเป็นสัตว์ได้เขาจะเป็นอะไร เขาบอกว่าเขาอยากเป็นกระรอกนั่นเองค่ะ แหมก็น่ารักสมกับเขาจริงๆอะนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีมนต์วิเศษได้ก็อยากจะได้มนต์วิเศษที่โยกย้ายเข้าของได้ตามความคิดของเขานั่นเองค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ วันนี้อยากแนะนำให้รู้จักจริงๆนะคะ หนุ่มน้อยทากิคนนี้ ถึงจะอายุน้อยแต่ว่าเสน่ห์เยอะจริงๆค่ะ แหมแถมเกิดเดือนเดียวกับแอดด้วยนะ คนเกิดเดือนพฤษภาคมน่ารักค่ะ หนุ่มคนนี้เกิดวันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นั่นเอง ก็ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ แล้วก็สัญชาติของเขาก็คือเป็นคนญี่ปุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นหน้าตาเขาก็จะเก๋ๆแบบนี้ด้วยนะคะ หนุ่มน้อยคนนี้ได้รับการฝึกมาที่ สิบ เดือนนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าเป็นอดีตผู้เข้าแข่งขัน I-Land นี่แหละ
ส่วนหนุ่มคนนี้โดนคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าให้เลือกฟังได้แค่หนึ่งเพลงนะคะ เขาจะเลือกฟังอะไร แน่นอนว่าต้องฟังของรุ่นพี่ BTS นะคะ Blood Sweat and Tears นั่นเองค่ะ นอกจากนี้เขายังบอกว่าให้ลองบอกซิว่าตัวเองเนี่ยบุคลิกยังไงนะคะ ผ่านคำแค่คำเดียว เขาก็บอกว่าของเขาไม่จอยก็ฟันก็คือเป็นคนที่สนุกสนานค่ะ
ส่วนหนุ่ม อี เจ ค่ะ เกิดวันที่ เจ็ด กันยา สองพันสอง นะคะ เขาฝึกมา หนึ่ง ปีกับอีก หก เดือนค่ะ ก็เรียกว่าเป็นหนุ่มหวานๆนะ เพราะชอบทานไอศครีมจ้า ซึ่งช่วงนี้ Twitter Bighit นะคะ Entertainment Japan ก็ลงโปรโมทหนุ่มๆรัวๆเลยทีเดียวค่ะ ตอนนี้มีสมาชิก ห้า ใช่ไหม แล้วก็จะออดิชั่นเพิ่มอีก เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตัวอย่างแนะนำตัวของหนุ่มน้อยทั้งห้า
どんなメンバーと一緒に活動できるか今から楽しみにしています。
กันนิดนึงค่ะ
せーの、応援よろしくお願いします。
応援よろしくお願いします。
ใครที่ตามเชียร์ห้าหนุ่มอยู่นะคะ ก็อาจจะดีใจน้ำตาไหลเลยทีเดียว เพราะว่าหนุ่มๆอาจจะพลาดหวังจากในรายการไป แต่ว่ามีคนเห็นความสามารถนะคะ แล้วก็ดึงมาเริ่มต้นเดบิวต์ใหม่กันแบบนี้ด้วย ซึ่งก็มีคำถามอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแฟนๆส่วนหนึ่งบอกว่ากังวลค่ะ ว่าจะเดบิวต์เร็วไปหรือเปล่า เพราะก่อนหน้านี้หนุ่มๆ ENHYPEN นะคะ ก็คือผู้ชนะจากรายการเดียวกันนี่แหละ I-Land นะคะ เพิ่งจะเดบิวต์ไปเมื่อช่วงปลายปี สองพันยี่สิบ นี่เองนะคะ ก็เรียกได้ว่าสร้างกระแสกันรัวๆเลยทีเดียวค่ะ ยังไงฝากคลิกไลค์คลิกติดตาม Subscribe นะคะ Apinews ไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าจ้า